สวัสดีครับ ผมชื่อทัศเทพ อังกุราภินันท์นะครับ เป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนะครับ สอนอาหารยุโรปอยู่ครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการแล่ปลานะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราได้ปลามา เราจะต้องมีการเตรียมปลาก่อนที่เราจะลงมีดแล่ปลากันนะครับ เริ่มต้นเลย เมื่อได้ปลามานะครับ เราจะดูว่ามันสดหรือเปล่าด้วยการดูที่ตาและเหงือกของมันนะครับ ตาจะต้องใสและเหงือกจะต้องเป็นสีชมพูออกแดงๆและเรื่อนะครับเนาะ หลังจากนั้น เราจะต้องมาขอดเกล็ดปลากันนะครับ การขอดเกล็ดปลาเราจะขอเอ่อเราจะขอดเกล็ดปลาสวนขึ้นนะครับ กับ แนวของเกล็ดนะครับ เมื่อขอดเกล็ดปลาเสร็จแล้ว เราจะเอาปลา ไปล้างทำความสะอาดนะครับ เพื่อเอาเหงือก เอาไส้แล้วก็เอาพุงของมันออกให้หมดนะครับ เมื่อทำความสะอาดล้างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะกลับมาเอาปลามาเช็ดทำความสะอาด แล้วก็มาเช็ดมาเช็คดูนะครับ ว่ายังมีเกล็ดที่ยังเอาออกไม่หมดหรือเปล่าทำไมต้องเช็คเกล็ดครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เช็คเกล็ดปลา เวลาเราลงมีดแล่ปลาแล้วเนี่ย ถ้ายังมีเกล็ดค้างอยู่ที่ตัวปลานะครับ จะทำเกล็ดเนี่ยด้วยความที่มันแข็งนะครับ มันจะทำให้มีดฉลับแล้วมาโดนมือเราได้นะครับ โอเค เริ่มจากการลงมีดนะครับ ไล่มา จากตรง หลังเหงือกนะครับ ไล่มา ถึงครีบแล้วก็ครีบล่างนะครับเนอะหนึ่ง สอง สามนะครับ เอียงมีดนะครับ ให้ติดกับเหงือก นะครับ เสร็จแล้วทำทั้งสองด้านเลย นะครับ จะเอาหัวออกหรือไม่เอาหัวออกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะหา เส้นกลางหลังมันนะครับ แล้วลงมีด ค่อยๆเลื่อยเอ่อค่อยๆค่อยๆเปิดหนังปลานะครับ แล้วก็ไล่ลงมา เวลาแล่ปลาพยายามให้มีด ด้านที่นอนติดกับเขียงเนี่ยติดกับก้างปลาให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาเนื้อปลาออกมาให้มากที่สุดนะครับเนอะ พยายามเปิดนะครับ ถือนิดนึง แล้วก็ไล่ลงมานะครับ เสร็จแล้ว เอามือเปิดค่อยๆเปิดนะครับ เอามีดค่อยๆเลาะมานะครับ ค่อยๆไล่มา วิธีแล่ปลา เราจะไล่มีดลงมาทางเดียวกันตลอดนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับด้านบนผมจะกลับมาด้านล่าง เอามีดลงที่ครีบหลังนะครับ เสร็จแล้วค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราจะยกขึ้นเห็นไหมครับมันจะเป็นช่องระหว่างด้านหลังกับด้านหน้านะครับผมจะแนบมีดลงไปนะครับแล้วก็สไลด์ขึ้นมานะครับเราจะได้ตัวปลาอย่างนี้เสร็จแล้วเราจะใช้ค่อยๆนะครับเอามีดไล่ไปตามกระดูกสังเกตนะครับเวลาไล่มีดไล่ไปทางเดียวกันนะครับเราจะได้เนื้อปลาออกมาที่ไม่ติดนะครับเสร็จแล้วเรามาจะไล่เอาเนื้อนะครับตรงพุงมันออกนะครับค่อยๆเปิดเนื้อตรงพุงมันออกเสร็จแล้วเราจะมาตัดแต่งปลาให้เป็นชิ้นที่สวยงามนะครับตัดหางออกปลายหางนะครับมาเช็คดูมีเนื้อส่วนเกินออกมาหรือเปล่าผมจะตัดเนื้อส่วนตรงนี้ออกนะครับเสร็จแล้วจะมาเช็คดูว่ามีก้างติดอยู่ที่ตัวปลาบ้างหรือเปล่านะครับนะโดยการเอานิ้วลูดลูดดูนะครับถ้าไม่มีเราจะเช็ดทำความสะอาดอีกรอบนะครับแล้วเราจะเก็บเก็บปลาไว้ในตู้เย็นก่อนที่จะนำมาปรุงนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือการเตรียมปลาและการแล่ปลานะครับเรารู้แล้วครับว่าการเตรียมปลาต้องเตรียมไงก่อนการลงมีดแล่ปลาการลงมีดแล่ปลาเรารู้แล้วนะครับว่าเราต้องทำยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ